ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ นี่ก็มาเที่ยวตลาดดู เอ้า บักบิ๊กมานำใครวะ โอ้ บักบิ๊กมันมาอันนั้นเนาะ
ซื้อเถอะ
หาซื้อนำ
ไปจูบปลาลาวได้มานี่
กระบุงกระหยังกระต่า โอ้ คือหน่วยใหญ่แท้วะ อันนี้ต้นอะไรนะ โอ้ ผักหวาน
200 300 มาเหมาตลาด
นี่เขาขายนี่เนาะ ขายต้นละพัน อันนั้นเนาะ
ไม่แพงหรอ
ขายต้นละพัน นี่อะไร ผักกวางตุ้ง มาดู ชื่อหยังหก
นี่เลย หาชุดไปขันพวกเครื่องตัดหญ้า ได้แต่ตัวสั้น
เนาะ อันนี้คือแปลก แปลก
เห็นลงไปคุณจะมันซื้อแบบยาวมันสบาย มันแบบสั้น
ว่าสิซื้อหยังมันมาแล้วเพิ่นลืม
เรียกมันพูดแล้วเขาเริ่ม
3 โล 100ค่ะ ถ่ายเลยค่ะ ถามบัวหิมะ
แม่ยัง
นี่ค่ะ ตัวนี้นะ
อันนี้บัว
จ้า
เอาไปปลูกบ่
กินเลยค่ะ ปาดกินแบบนี้เลยค่ะ
ไหวมาช่าง
หวานกรอบ เบาหวาน ไขมัน ความดัน
เอาไปปลูกได้อยู่บ่ บ่พ่อเฒ่า เอาไปปลูกได้อยู่บ่
ปลูกไม่ได้ค่ะ ไม่ อันนี้มันกินค่ะ นี่ค่ะ 20 บาทจ้ะ นี่ถุงละ 20 จ้า เลือกเอาเลยค่ะ
บัวหิมะ บ่เคยกิน มันละเบื่อ มันละคัน ถุงเท้านักเรียนยาวๆ อัน
ถุงเท้าลูกเสือบอก
เออ มีบ่ อันนี้บ่
ไม่
ไหนคะ เอามาเบิ่งดู สต็อปก่อนก็ได้
ได้ไหมคะ เลือกเลยค่ะ ทางพ่อทางนี้ก็มีด้วย จากบ้านชุดเจ้าหญิงนี่นะ 150 จ้า มันชุดเลยมัน
เสื้อเด็กน้อยงามเนาะ
จ้า
3 โล 100 มีอันกิน ปลาหมึก ย่างปลาหมึก
แม่เงินเยอะ แม่นอยู่
ปาดกินดิบๆ นี่นะ อันนั้นน่ะ
นั่นแหละ เรียกว่าเราเคี่ยวกินอยู่
โอ้ย กล้ากินบ่
นั่นเราเคี่ยวกินอยู่หั่น นี่เด้
กล้ากิน
ลองกินเบิ่งครับ ลองกินเบิ่ง
มันเป็นไร ปาดค่อยกิน ชิมเบิ่งดู
เออ
บัวหิมะมาทางใด บ่เคยได้ เอางิม เอางิมน้อยๆ นะ งิมน้อยๆ งิมน้อยๆ บ่ต้องเอาหลาย คือแมงแก้วนี่บ่
แม่น แต่มันเบาหวาน ไขมัน ความดัน
บ่
จ้า
เบาหวานนี่ก็เหียเลย
โอ้ย
อ่าน อย่าเอาหลายๆ เอามาชิมเบิ่งซื่อๆ
แตงโมอันหน่วยจักบาท โอ้ หน่วยใหญ่ 50 บาท เอาหน่วย 30 บาท หน่วย
กินเบิ่ง กินทางนั้น ทางกันกัดก็จะกินเหรอ
เอา 5 บาท
มันคือแมงแก้วบ่
แม่
บ่เคยกิน
บ่ได้ครับแม่ แค่
เดี๋ยวเอาอันนี้ให้ตาถา
โอ้ย ใส่ลูกคอเลยบ่กินมื้อนั้น
ซื้อให้หมดเลย จะเอารถมาจอดนี่อยู่บ่ ไปจอดพู้นไหม จอดหมอพู้นไป ไปจอดหมอ
เข้าได้อยู่บ่
เข้าได้ เข้าได้ มาจอดเลย เบิดละ ขายดีขนาดบ่เฮ้ย บ่ เพิ่นคือนั่งบ่สุกอยู่
ใช้เวลาหึงจ้ะ ไส้กรอก
เอาสองอันเด้ออันนี้
จ้า
เดี๋ยวยายมาทางเอา ยายไปหาหมอก่อนได้บ่
จ้า
ได้ค่ะ เท่าไหร่นะ
ไม้ละ 10 บาท
อันนี้จ่ายเงินแล้ว
จ้า
เอาสองอันอันนี้นะ ค่อยมาค่อยสั่งเอา
จ้า
หรือฉันจะกลับไปไว้ให้สถานนะ
จ้า ได้จ้า
แม่ค้าอยู่หน้าบ้านลุงพลตะเก่าเด้อเนี่ย
แม่นจ้า
อย่าว่าได้ช่องปิวเลยนะ ฮะ
ฮะ
เจ้าเฮ็ดช่องอยู่บ่แม่นบ่
เฮ็ดอยู่ค่ะ ค่อยไม่ได้เวลาถ่ายนะ
เอาก็ถ่ายนำมื้อนี้แล้ว อุ้ย บ่ได้จำเป็นต้องไปถ่ายนู่น เจ๊พงสุดามาแล้วพู้น ยาสิฉีดยายัง ฮะ ฉีดยาแล้วบ่
ฉีดแล้ว
เจ็บแท้ โอ้ กูคือง้อเจ็บเด้บาดเนี่ย
ไปเอาเลือดแล้วก็ฉีดยาอีก
พู้นเอาเลือดอีก สิบ่เบิดเลือดซะบ่มื้อนี้
เลือดพร้อม ฉีดยาพร้อม
เออ เอาเยี่ยวมาตรวจพร้อม เจ้ายังบ่ทันเมือง่ายดอกเนาะ
จ้า นี่เลย ตลาดเลยพุ้นละ
เออ เดี๋ยวค่อยไป อันนี้ก่อนนะ แม่ครูก็มา อ๋อ จะมาหาหมอค่ะ
ก็ไม่ได้อยู่ไหม
อันนี้บ่ทราบค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ย้อมผมแน่ อย่าประหยัดหลายเงินนะ ย้อมแน่
โอ้ยเนาะ เดี๋ยว ยังไม่มีเวลา
ค่อยก็ยังจะย้อมอยู่นี่
เนี่ย ย้อมแน่ซะ เนี่ย
ไปย้อมอยู่ร้านผู้ใด
โอ้ย บ่ย้อมแล้วร้าน โอ้ยเนาะ ไม่มีเวลาจะไปตลาด
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วย
มาหาหมอ
นะคะ เออ แม่ค้า